นักเรียนวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ คือสอบเสร็จแล้วเราก็ จะปิดกันเลยนะคะ
เฮ้ย ไหนๆก็เรียนจบกันแล้ว เราไปดื่มกันหน่อยไหม
เฮ้ย มันจะดีเหรอวะ
ดีดิ ไม่เป็นไรหรอก คนละแก้วสองแก้วเอง
เออ ไปก็ได้วะ แล้วไอ้แต้มล่ะ ไปเปล่า
เฮ้ย เราว่า ถ้าพวกเราไป
เอาเรา ชน
เฮ้ แก้วสองแก้วไม่เป็นไรหรอก แก้วสองแก้วไม่เป็นไรหรอก แก้วสองแก้วไม่เป็นไรหรอก
เอาเรา ชน
เฮ้ย หมดแก้ว หมดแก้ว
แต่ถ้าพวกเราไม่ไป เฮ้ย เราไม่ไปดีกว่า พวกแกก็อย่าไปเลยนะ ถ้าเป็นแบบที่เราคิด มันต้องแย่แน่ๆเลย อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องแค่นี้เลย
เฮ้ยเราว่าเราก็ไม่ไปแล้วว่ะ
งั้นเราไม่ไปแล้ว
เราก็ไม่ไปด้วย
งั้นพวกเราก็ไม่ต้องไปกันละ
การเริ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงวัยเด็กหรือวัยรุ่น สมองอาจถูกทำลายอย่างมากจากการดื่ม โดยทั่วไปแล้ว พัฒนาการของสมองจะยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ จนถึงช่วงอายุ 25 ปี ในช่วงเวลาของพัฒนาการนี้ โครงสร้างและพัฒนาการของสมองจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงอายุนี้ มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมองในส่วนสำคัญ ตัวอย่างเช่น ฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ทำหน้าที่ในการเรียนรู้และจดจำ เมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และแอลกอฮอล์ได้เข้าสู่บริเวณสมองส่วนนี้แล้ว อาจทำให้ผู้ดื่มไม่สามารถจดจำสิ่งที่เพิ่งเรียนรู้ และหากดื่มซ้ำๆ แอลกอฮอล์อาจทำลายสมองส่วนนี้อย่างถาวร ทำให้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การจดจำเรื่องต่างๆ เป็นไปได้ยากเมื่อมีอายุมากขึ้น การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ ยังมีผลต่อสมองส่วนฟรอนทัล ซึ่งเป็นสมองส่วนหน้า ซึ่งสมองส่วนฟรอนทัลนี้ทำหน้าที่ควบคุมความหุนหันพลันแล่น และการคิดถึงผลที่ตามมา การดื่มจึงทำให้มีการตัดสินใจต่างๆ ที่แย่ลง ขาดการควบคุมตนเอง และมีพฤติกรรมก้าวร้าว รุนแรง ซึ่งสามารถมีผลไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ จนอาจเป็นเหตุก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม และบ่อยครั้งที่พบว่าการดื่มเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย นอกจากนี้ สมองที่กำลังพัฒนาจะมีความเปราะบางต่อการติดแอลกอฮอล์อีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบบุคคลที่เริ่มดื่มแอลกอฮอล์เร็วตั้งแต่ช่วงวัยเด็ก กับบุคคลที่รอจนอายุมากกว่า 21 ปีจึงเริ่มดื่ม พบว่าผู้ที่เริ่มดื่มเร็วจะมีโอกาสติดแอลกอฮอล์ได้มากกว่าถึง 4 เท่า ผลกระทบจากการดื่มในช่วงอายุที่ห้ามดื่ม ยังขยายผลไปไกลเกินกว่าผลกระทบด้านกฎหมายเสียอีก โดยการดื่มอาจไปมีผลกระทบต่อเรื่องสำคัญในชีวิต เช่น ความสามารถในการขับขี่ยานพาหนะ การมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง การได้เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย หรือการได้งานที่ดี การให้หรือทางเลือกแย่ๆ ที่เราเลือกให้กับชีวิตของลูกหลาน อาจสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล มาช่วยดูแลลูกหลานของเรากันเถอะ โดยการมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย และไม่เมาไม่ดื่ม